ลุยมาเลอะลุยมาเยอะ Ford RMA จัดให้ครับ สวัสดีครับ แบงค์ครับ อิทธิกรทองเครือ ที่ปรึกษาด้านบริการ Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 ครับ ผมจะพามาดูขั้นตอนการล้างรถที่มั่นใจได้เลยว่ารถสะอาดเหมือนใหม่ได้เลยครับ เริ่มจากการฉีดน้ำด้านบนลงมาถึงด้านล่าง ให้คราบฝุ่นดินทรายออกมาจากตัวรถให้ได้มากที่สุดครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปทำการฉีดโฟมให้ทั่วทั้งคันตัวรถนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับนำฟองน้ำที่ผสมกับน้ำยาแล้วทำการถูจากด้านบนหลังคาลงมาก่อนนะครับ แต่ถ้าทำความสะอาดช่วงล่างล้อบังโคลนควรใช้ฟองน้ำอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วต่อไปนะครับผมฉีดน้ำไล่แชมพูให้หมดไล่จากด้านบนลงด้านล่างนะครับ ส่วนถ้าล้างคราบแชมพูเสร็จออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนำผ้าที่แช่น้ำบิดให้พอแห้งพอหมาดๆนะครับเช็ดคราบน้ำจากบนหลังคาไล่ลงมาสู่ด้านล่าง แต่ถ้าเช็ดช่วงล่างต้องใช้ผ้าอีกผืนนะครับ เปิดประตูทุกบานและฝากระโปรงหน้าหลังใช้ผ้าเช็ดคราบน้ำออกให้หมด ส่วนใหญ่เราจะลืมเช็ดบริเวณนี้กันอาจจะทำให้เกิดคราบสนิมได้นะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปทำความสะอาดดูดฝุ่นภายในรถนะครับ ตรวจสอบคุณภาพการล้างรถตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบถึงมือของคุณลูกค้าครับ นี่แหละครับ การล้างรถที่การันตีได้ว่ารถทุกคันที่เข้าบริการศูนย์ Ford RMA สะอาดเงาวับเหมือนรถออกใหม่เลยครับ ส่วนวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับครั้งหน้าจะมีสิ่งดีๆจาก Ford RMA มานำเสนออีกนะครับ ขอบคุณมากครับ